ตราลิงถือลูกระเบิด ผู้ส่งประกวดนะครับ ใช้บรรเทาอาการเจ็บปวดแมลงพิษสัตว์กัดต่อยทาปุ๊บหายปั๊บทากระบับหายปวดทาหนวดหายงอก ทาหัวถลอกหายเงียบ ครับสำหรับ เบอร์3นะครับโอ้เบอร์3 น่ารักมากครับเบอร์
อย่างนี้ไม่ค่อยอยากจะทานะแต่กลัวมันเหี้ย
3ครับเบอร์3นี้ร้านตัดเย็บเสื้อผ้าสยิวภูษา รับตัดชุดสากลชุดข้าราชการทหารตำรวจโดยช่างผู้ชำนาญงานนอกจากนั้นยังเป็นตัวแทนเพียงร้านเดียวครับที่ตัดเย็บกางเกงในสังกะสี
โอ้โหบาปแน่เลยอย่างนี้ไม่ต้องใส่จะใส่ชุดรอดอได้เลย
นะครับ กลุ่มที่4ครับกลุ่มที่4อ๋อกลุ่มที่4ตัวแทนโอคนนี้นะครับ
นางงามหมายเลข4ค่ะ
ครับเหมือน ไม่มีอะไรครับคางคกนะครับ นางงามคางคกนะครับบริษัทผู้ผลิต หม้อหุงข้าว ตรานกยูงขี่คอซ้อนกัน7ตัว
โอ้โห7 ตัวเลยนะ
หุงข้าวสุกเร็วประหยัดไฟฟ้าโปรดใช้หม้อหุงข้าวตรานกยูงขี่คอซ้อนกัน7ตัว
จ้ะ
เบอร์5ครับเบอร์5โอ้ขอขอบคุณนะครับขอขอบคุณบริษัทผู้ผลิตกระดาษทรายตราจระเข้คาบช้าง
ขัดแล้วลอกแน่เลย
มีหลายขนาดครับและก็หลายเบอร์สามารถเลือกใช้ได้ตามลักษณะงานขอแนะนำกระดาษทรายเบอร์0ครับเพราะเหมาะสำหรับเป็นกระดาษชำระก้น หลังขับถ่ายจะทำให้ก้นของท่านลื่นเป็นเงางาม
ถลอก ลื่น งามโอ้โห
เบอร์6ครับเบอร์6เบอร์สุดท้ายโอ้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับบริษัทไอเกตโกลบอลไทยแลนด์จำกัดขอขอบคุณร้านวัสดุก่อสร้างหลีเกี่ยวหวด ตั้งอยู่สี่แยกจอหอครับติดกับร้านหลีหัว
หรือว่าโอเค
มีวัสดุก่อสร้างที่มีคุณภาพและราคาย่อมเยานอกจากนั้นร้านหลีเกี่ยวหวดยังเป็นตัวแทนจำหน่ายลวดเกี่ยวผ้าม่านครับ
ค่ะงั้นเชิญขอบคุณค่ะเชิญน้องหมายเลข1ค่ะ ช่วงนี้เป็นการตอบคำถามนะคะ น้องชื่อน้องอะไรนะคะ
อ๊อบแอ๊บค่ะ
น้องอ๊อฟแอปจ๋าถ้าน้องอ๊อฟแอปได้ตำแหน่งนางงามในครั้งนี้น้องอ๊อฟแอปจะไป ทำภารกิจอะไรบ้างที่จะช่วยเหลือเด็กๆ
ก็จะบริจาคเงินให้เขา